วันนี้นะคะก็มาทำมาม่าผัดกันนะคะ ตอนนี้ อันนี้คือมาม่านะคะ วันนี้ใช้เป็นลักษณะของมาม่าต้มยำนะคะ ก็สองห่อเลยเยอะดีนะคะ ต่อไปก็คือไข่ไก่นะคะใช้ไข่ไก่สามฟองนะ เหลือไข่แดงฟองเดียวนะคะ ส่วนนี้ก็คือผักนะคะ ก็จะมีหอมใหญ่นะคะ อันนี้คือหอมใหญ่ เอามือใหญ่มาก หอมใหญ่นะคะ แล้วก็มีกะหล่ำปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทั้งหมดที่เป็นส่วนผสมอันนี้นะคะ จะทำให้เราได้มาม่าผัดหน้าตาดีแค่ไหนคะ
ตอนนี้มาม่าก็
ก็เดือดแล้วนะคะ เดือดมากนะคะ เราก็ทำให้มันแตกๆนะคะ เราจะไม่ต้มให้มันสุกมาก เพราะว่าเดี๋ยวเส้นมันจะเละ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปผัดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะว่าหลังจากที่เส้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะต้องทำอะไรกับเส้นขูดนี้บ้างสักครู่นะคะลงไปนะคะ
ใส่น้ำมันพืช
ไม่ต้องเยอะมาก
หมู
หมูเราเริ่มได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่ไข่นะคะลงไป ก็เลือกขั้นต่อไปเราจะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ เพื่อให้มีรสชาติก็คือเครื่องปรุงของมาม่านะคะ อันนี้ก็คือน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราใส่ผงลงไปนิดนึงนะคะ น้ำมันอีกนิดนึง อ่ะ แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวเราไปปรุงรสข้างนอกนะคะ แล้วดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาม่าของคุณแนทนะคะ อร่อยไม่อร่อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ